เอาละครับสำหรับข้อที่ 27 นะฮะข้อที่ 27 บอกว่า ตัวต้านทาน R มีความต้านทาน 10 โอห์มนะครับบอกความต้านทาน R มาแล้ว 10 โอห์มนะจ๊ะแล้วก็มีลวดตัวนำ x กับ y ดูภาพนี้ฮะลวดตัวนำ x กับ y นะวางขนานกันอยู่ห่างกันเป็น 25 เซนระยะ 25 เซนนะฮะ แล้ววางแท่งตัวนำ z คือแท่งตัวนำตัวนี้ เมื่อมุมมองจากด้านบนนะแล้วเอาดึงนะเราพยายามดึงตัว แท่งลวดตัวนำ z เนี่ย ให้ เคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็วคงตัวนะครับบอก v มาให้นะเป็น 40 เซนติเมตรต่อวินาทีในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ 1 เทสลาบอกสนามแม่เหล็ก B มาให้ในทิศพุ่งออกและ ตั้งฉากกับระนาบกระดาษ กำหนดให้ความต้านทานของลวดตัวนำ XY และแท่งลวดตัวนำ Z เนี่ยมีค่าน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับความต้านทาน R จงหาว่ากระแสเหนี่ยวนำที่ผ่านตัวต้านทานมีค่ากี่แอมแปร์ครับอันนี้คนเรียนปกติแล้วเนี่ยในเรื่องบทแม่เหล็กไฟฟ้าแม่เหล็กนะฮะ จำสูตรได้จบเลยครับเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำครับในการเลื่อนแท่งลวดผ่านรางลวดโลหะขนานเนี่ยเราก็จะมีสูตรพื้นฐานเลยนะครับก็คือ แรงเคลื่อนไฟฟ้า E หรือ epsilon ก็ได้นะในตำราสสทมันก็ใช้ epsilon หรือจะ E ก็ได้นะครับครูถนัดเป็นตัว E ก็ E นะ แล้วก็เท่ากับอะไรเลย VLB E เท่ากับ VLB จริงๆแล้วเราเป็นจะสามารถดูทิศของกระแสเหนี่ยวนำได้จะใช้กฎมือขวาแบบ3นิ้วก็ได้นะ V แทนทิศการเคลื่อนที่ของแท่งลวดนิ้วกลางสามแม่เหล็กนะครับแล้วนิ้วโป้งแทนทิศของแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับพอมันต่อกับ R ก็เกิดกระแสไฟฟ้าหรือใช้การกำมือนะครับโดยใช้ดูที่ว่าฟลักซ์มันเปลี่ยนแปลงแบบไหนสนามแม่เหล็กก็ต้องสร้างขึ้นมาต้านการเปลี่ยนแปลงนั้นอันนี้ก็จะดูเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เอาง่ายๆครับ E เท่ากับ VLB แล้วก็กฎของโอห์มครับ E เท่ากับ IR ฮะ E เท่ากับ IR นี่ก็จบแล้วฮะจริงๆแล้วจะเป็น R ใหญ่บวก R เล็กมันไม่ถูกนะเพราะมันไม่ใช่แบตเตอรี่ไม่ใช่แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะเป็นแค่ R เฉย คำตอบกระแส I ก็เลยกลายเป็น VLB ส่วนด้วย R จบสบายใจจริงๆโจทย์ข้อละ5คะแนนนะหมูสุดเลยมันมีต้อง6ข้อลูก30คะแนนควรเก็บได้เต็มหรือไม่ก็ต้อง20 25แล้วนะ เพราะฉะนั้น V เท่าไหร่ ไอ้ทำหน่วยให้ถูกนะ V เท่าไหร่ลูก ดูข้างบนดิ40เซนติเมตรต่อวินาทีเอา 0.4 ไป 0.4 ครับ L คือตัวนี้ฮะระยะที่กระแสมันจะเกิดการเคลื่อนนะระยะ L คือตัวนี้นะครับที่แรงไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนคือ 25 เซนหรือ 0.25 แล้วก็ B เป็น 1 เทสลา R เท่าไหร่ครับ ความต้านทาน 10 โอห์มลูก10 โอห์ม 0.25 นะครับคูณ 0.4 ก็เป็น 0.1 หาร 10 ก็กลายเป็น 0.01 แอมแปร์ครับ จบครับ แค่นี้หมูสุดแล้ว